สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีแนวทาง เลขของปู่ศรีถาดมาสู่พี่น้อง FC ครับผมปู่ศรีถาดครับ ปู่ก็มีแนวทาง เลขบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งหรือว่าเลขจับคู่เด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าส่วนมากเลขปู่ก็จะ ตั้งแต่ก็ขึ้นบนเนาะพี่น้องเนาะให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนครับผมครับบางทีก็วิ่งเข้าตรงๆเลยครับพี่น้องครับผมครับแนวทางเลขปู่ศรีถาด ในคลิปนี้ไปรับชมรับฟังนำกันครับผมว่าปู่จะให้แนวทางเลขคำนวณหรือว่าเลขนางเอาครับพี่น้องเนาะปู่จะมี2แนวทางตัวเลขครับผมมาให้พี่น้อง FC ครับ ก่อนที่ไปรับชมรับฟังเลขปู่ศรีถาด ครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ศรีถาด ที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขปู่ศรีถาดกันเลยครับ
ฟังเขา
ปู่เก่ามาเชียร์กราบนมัสการครับผม
เจริญพร
ครับปู่ อัน
เอาน้ำเสียบเลย
น้ำเชียร์อยู่หลังบ้านมันปู่จัดครัวอยู่ครับ
ยาลำกั้วบ่
อัน <laughs> ให
ดอกกั้ว
ญ่ของลงครัวครับ อัน เป็นจังไดปู่คือว่าฝนตกหนักเลยบ่
ตกกระตกแต่ละพอดนั่นนี่ล่ะ แต่ว่าทั้งลมทั้งฝนมันขึ้นนี่
โอ้ครับ
ว่านี่
ทางพุ่นก็มีแต่โน่นมีแต่ภูเนาะปู่เป็น เดินเดินโด่งๆเลย เลื่อนหัวหล่น
โอ้ยลมบ้านบ้านนี่ว่าเปลี่ยนแล้วเนาะ
<laughs> แต่ให้ ครับ ครับผม
เอ๋อรถ
อัน มื้อนี้เป็นเลขนางเอาหรือเลขคำนวณปู่
เลขคำนวณครับฝันเรา
ครับผมเลขคำนวณครับ
ก็เลขฝัน
ครับปู่
ฟัง
<laughs> เอา
แต่ฝัน
ฝันพร้อมครับผมงวดนี้
เด่นบนเด่นบนล่าง
ผสมเลยป่ะปู่
ผสมไปเลยก็ฝันเดี๋ยวเราเล่าความฝันให้ฟังทีหลัง
ครับ เด่น หนึ่ง
150
เด่นบนล่าง150ป่ะปู่ ครับ
แล้วก็วิ่งบน วิ่งบนนี่หา
วิ่งบนแยกมาวิ่งบน5ครับ
จับคู่มันมีอยู่3คู่กับเลขฝันพร้อม
ครับ
มี2คู่เนาะ705
705
515
515
เลขฝันได้นี่นะอัน905นี่เลขฝัน
เลขฝัน905
เพราะว่าฝันว่าโยมบอกกล้วยมาให้หน่วยหนึ่งไม่ได้กำมอง
เอากล้วย
สลัด สลัด สลัดความฝันนะ
เฮ้อ เก้าหน่วยหนึ่ง
อันฝันว่าเพิ่นเอากล้วยมาให้หน่วยหนึ่ง
ครับ
เอากล้วยมาให้หน่วยหนึ่งมีโยมคนหนึ่งเอากล้วยมาให้หน่วยหนึ่งก็เลยกำบอกไหม
อ๋อ ตีจังไดปูนี่
ความฝัน
กล้วยเก้า
เอาตีกับกล้วยมันกับ กำมันก็เป็นเก้าเนาะ
ครับ
เมื่อกับกำเขามันก็เป็นศูนย์เนาะก็เลยว่าตี905
อ๋อ บ่ได้ว่า
จะตีแล้วว่าเนี่ย
บ่แม่น915 905นะปู
เพราะว่ามีโยมผู้หนึ่งเอาผู้ชายหลายเอากล้วยมายืนให้เอาฝันนี่นี่
ครับ
ฝันว่าเอากล้วยมายืนให้ก็เลยกล้วยหน่วยหนึ่ง ก็เลยมายืนให้ก็เลยกำโม
ครับ กล้วยเก้ากำศูนย์ มือ
อย่างไรเป็นอย่างนั้น
เอ๊ะ
ตัวตีอะไร
ตีเอาเด้อครับพี่น้อง ครับ
ตอนนั้นโยมแล้วกล้วยมาให้หน่วยหนึ่งก็เลยกำโมกำโมนั่นเมื่อมันก็เป็นกำมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วนะมัน มาในเมื่อนั้นเป็นหาก็เลยตีว่า905
ครับ 905พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
กล้วยมันเหนียว จะไปตีเก่าหนึ่งด้วย
905ครับผม
จะไปตีเก่าหนึ่ง
เป็นหยังปู
จะไปตีเก่าหนึ่งด้วยเพราะว่ามันกล้วยมันไม่กำเอาหรอกกำ ยังเป็นเก่าอยู่แล้วกำกล้วยนะ
ครับ
กำระบาดมือก็เป็นศูนย์เพราะว่ากำก็เป็นศูนย์แต่ว่ามือนั้นเป็นหานี่ ก็เลยตีว่า905
นี่แหละครับผม ห้ามตีเป็น915 905ครับ วันนี้ก็ เลข
เป็นความฝันเนาะ
ครับผมเป็นความฝันในนี่เลยความฝันเด้อครับพี่น้อง
เลข 905มันเป็นความฝันเหมือนแต่ว่าปูตีเป็น905แต่ว่ามันจะสิเป็นเตียงเลย
ครับ
มันเป็น915แล้วมันจักแล้ว
แต่ว่าปูก็จับคู่ให้มี705
กล้วยหนึ่ง
515ครับผมอันนั้นเป็นเลขคำนวณ ครับ
แต่ว่า905นี่ที่เพราะว่าฝันว่าได้กำกล้วยนะกล้วยหน่วยหนึ่งนะ
ครับ
แต่ว่าปูตีน่ะ905
กล้วยหน่วยหนึ่ง
เอาเป็นหล่อเลย
ครับผม
เอาตอนนี้แหละที่มาประชุมได้บาทในลาวช่วงน้ำนี่ก็ไปประชุมไป
อัน เลขล่างเดี๋ยวปู
เนี่ยล้างไม่ได้คิดอยู่
อ๋อ
เอาไปก่อนให้เจ้าไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนให้
ปู
FC ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ว่าจะรางวัลที่ใดล่ะเนี่ยมันออก3 ตัว
<laughs>
อันเดียวมันออก3ตัวเลยขายเนาะ
อ๋อ แต่ครับผมเลขท้ายกับ
มันเขาอยู่เด้อ7 731น่ะนะ
7
อันซื้อลอตเตอรี่มันก็ถือแต่ว่าบ่ได้ซื้อ
โอ้มันเป็นเลขหมุนบ่ปู่
เลขหมุนสี่ครั้งน่ะนะเดี๋ยวมันออกเลขท้ายเลย731เนี่ยมันออก
ครับ
วันนึงน่ะที่ผ่านมานะ
เนี่ยพี่น้องเนาะลองหยิบลอตเตอรี่ไว้เทื่อได้เลขหมุนครับผม หรือว่ารางวัลที่5ครับผม7
แล้ววันที่8เอารถ
เอ้ย รางวัลที่8ได้
อันนั้นเลยว่าถึงเรือว่าถึงจะรอดที่8
ถูกงวดเลยปู่ ครับ เอาปู่สิไปประชุม
เอาทำนี่ล่ะ เอา
ครับ
จะเล่นพอด
ครับปู่กราบนมัสการครับ
ไป ประชุม
ครับปู่
เอาทำนี่ล่ะ
ครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ปู่กะเมตตาแนวทางมาให้กับเก่ามาเชียร์เทิงเลขคำนวณเลขฝันเด้อครับพี่น้อง เด่นบนล่าง5 150ครับผม เด่นบนหรือว่าวิ่งบน5ครับพี่น้องเนาะวิ่งบน5จับคู่3ตัวครับผม705 515ครับ ส่วนเลขฝันปูฝันว่ามีโยมเอากล้วยมาให้ หน่วยหนึ่งครับผมปูกำเอาปูก็เลยตีเป็น905ครับผม905ครับ เอาครับพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เพื่อได้รางวัล เลขท้ายหรือว่ารางวัลใหญ่ครับผม ครับท้ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ครับผมที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจครับผมติดตามน้ำเชียร์เก่ามาเชียร์ถูกหวยรวยเงิน ในงวดวันที่1มิถุนายน66เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ